ปัญหาฝุ่น PM 2.5 เนี่ยยังคงเป็นปัญหาที่เป็นวาระใหญ่แห่งชาติของบ้านเราเลย วันก่อนนะคะเนสมีโอกาสได้อ่านบทความของโรงพยาบาลสมิติเวชค่ะ ว่าเจ้า PM 2.5 เนี่ยมันสามารถทำลายเซลล์ผิวหนังของคนเราได้ โดยทำให้เกิดการออกซิเดชันหรือสารอนุมูลอิสระ ซึ่งมันเนี่ยจะทำลายทั้งเซลล์ผิวชั้นนอกแล้วก็ชั้นในนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการเสื่อมสภาพ แล้วก็เกิดการสูญเสียโปรตีนภายในเซลล์ ซึ่งทำให้โรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยสามารถกำเริบได้ด้วย แล้วก็ทำให้เกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นก่อนวัยนะคะ เกิดการอุดตันในรูขุมขน แล้วก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเลยที่ทำให้เกิดสิวได้อีกด้วยค่ะสำหรับ 2 อันนี้เขาเป็นคู่หูที่ช่วยดูแลสุขภาพเรื่องผิวของเนทเองค่ะ คือจะบอกว่าเนสกินเองมาตลอดเลยนะคะ เป็นหนึ่งใน list ของวิตามิน routine ที่เนสขาดไม่ได้เลยไปไหนเนี่ยก็ต้องพกไปด้วยอย่างวันนี้นะคะ วันหยุดยาวเนี่ยเนสจะไปเที่ยวทะเลนะก็ต้องพกมาด้วยเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าแต่ละวันเนี่ยที่เราอยู่ที่ทะเลนะคะ เราเจอทั้งฝุ่นควันมลภาวะแถมอากาศเหมือนฝนจะตกด้วยสำหรับตัวนี้เนี่ยอันแรกเลยนะคะ เป็นบันจิซันนะคะ ใช้กินทุกเช้านะคะ ครั้งละ1ซองก่อนออกจากบ้านตัวนี้นะ จะบอกว่าดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะช่วยปกป้องเซลล์ผิวของเรานะคะ จากอนุมูลอิสระเขาอัดแน่นไปด้วยสารสกัดแล้วก็วิตามินกลุ่ม antioxidant เพื่อเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ผิวพร้อมทั้งปกป้องผิวจากแสงแดดฝุ่นควันแล้วก็มลภาวะ แล้วก็ก่อนนอนเนี่ยเราจะฟื้นฟูผิวนะคะ จากการที่ในกลางวันเนี่ยเราต้องเจอกับฝุ่นควันหรือว่ามลภาวะต่างๆ มานะ ด้วยตัวนี้เลยค่ะบันจีบีกลาซี่คือตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาช่วยเสริมเกราะป้องกันชั้นใต้ผิวของเราเนี่ยให้แข็งแรง พร้อมกักเก็บความชุ่มชื่นในตลอดทั้งคืนนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยตื่นมาฉ่ำ glow แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแต่งหน้าติดทน เพียงแค่วันละ1ซองนะคะ ฉีกซองแล้วก็กรอกปากกินเหมือนกันเลยค่ะ อัดแน่นไปด้วยวิตามินกว่า 10 ชนิด แค่มีบันจิคู่นี้นะคะ ไปไหนไปกัน ไม่ว่าจะต้องเจอกับมลภาวะหนักหนาแค่ไหนเนี่ยเนสก็ไม่หวั่นแล้วล่ะค่ะ